สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 21 มิถุนายน 2564 นะครับ อันนี้ผมพามาเบิ่งกบน้อย ตัวละบาท 50 ตังค์นะครับ ส่ำใดค่อยสิพอแยกนะครับ กบตัวละบาท 50 ส่ำใดผมค่อยสิพอจะแยก เลื่อนชั้นขึ้นเป็นตัวละ 2 บาทนะครับ ส่ำนี่แหละพี่น้อง ส่ำเห็นนี่แหละ ดูจังใดว่าสิพอสมควรแยกบ่แยก ดูจังซี่พี่น้อง นี่ เมื่อมันอยู่โดนไปนะครับ ตัวหนึ่งกินหลาย ตัวหนึ่งกินหน่อยนะครับ ทีแรกเอาตัวละบาทมาเด้อพี่น้องนี่ เห็นบ่พี่น้อง มันจะมีตัวหนึ่งตัวใหญ่ ตัวหนึ่งตัวน้อย เห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับ คันเอาไว้นำกันอีก บ่โดนนะครับ คืออย่างตัวนี้นะครับ เห็นบ่นี่ ฮอยเขากัด เห็นบ่ แดงๆ ขาวๆ นะพี่น้อง เอาไว้นำกันอีกบ่โดนนะครับ มันสิเกิดการกินกันกัดกันนะครับ เนี่ย ตอนนี้บ่ทันกัดปานใด มันสูสีกันอยู่ เพราะฉะนั้น จังหวะนี้แหละพี่น้อง จังหวะเฮาสิแยกออกจากกันนะครับ พอมันแน่นเด้ เห็นบ่พี่น้อง แน่นเด้ พุ้นน่ะ จังหวะนี้แน่นเลยแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งไกลๆ แน่นเด้ นี่ถือว่าแน่นนะครับ ถ้าจังหวะนี้ถ้าเฮาบ่แยกนี่ มันสิเกิดผลเสียเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากว่ามันสิกินกันนะครับ นี่ เฮาต้องแยกออกทันทีนะครับ นี่ ผมเฮ็ดจังไดพี่น้อง วิธีการของผม ผมเตรียมบ่อไว้แล้วพี่น้อง มื้ออื่นจั่งสิแยก มื้ออื่นนี่นั่งนับเลยมื้ออื่นนะครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เอาบ่อใกล้ๆ นี่แหละ มื้ออื่นต้องนับนะครับ ตักออกมานับนะครับ นับแล้วก็แยกออกเป็นตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง บ่อผมพร้อมไว้แล้ว นี่ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว รองรับแล้วนี่ เตรียมรับตัวแยก แยกมานี่ปุ๊บ อีก 2-3 มื้อเป็นตัว 2 บาทเด้อพี่น้อง นี่ มันตัวใหญ่เด้บ่นี่ เอาตัวใหญ่มาไว้นี่นะครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือจังหวะนะครับ จังหวะเฮาเฮ็ดจังไดนะครับ นี่ เฮาต้องแยกออกจากกันนะครับ แล้วก็ถ้าเฮาบ่แยกออกจากกัน ถ้าเฮาสมมุติมีเอฟซีถามว่า เอาไปใส่บ่ออื่นได้บ่ บ่ออื่นที่มันทอกัน กบมันสิบ่ทอกันเด้พี่น้อง นี่ผมพาไปเบิ่ง สมมุติมาเบิ่งบ่อนี่บ่ล่ะ อันนี้ใกล้ๆ กันนะครับ อันนี้คือบ่อ 2 บาทนะครับ ตัวละ 2 บาทบ่ล่ะ คันเฮาสิว่า โอ้ย เอาตัวละบาท 50 ตังค์มาใส่นำกันกับตัวละ 2 บาท มันก็สิใหญ่เท่ากันดอกมั้ง สิว่า มันบ่แม่นเด้พี่น้อง มันใหญ่บ่ทันกันนะครับ ถ้าเอาตัวละบาท 50 ตังค์มาใส่บ่อนี่นี่ เรียบร้อยนะครับ สิถืกหมู่นี่กินเลยนี่นะครับ สิบ่ใหญ่เลย สิถืกเขาคมนะครับ ตัวละบาท 50 ตังค์นี่มาอยู่นี่นี่ ถือสิไปมุมพู้น ไปมุมอยู่พู้นนะครับ ถืกหมู่นี่ หมู่ใหญ่ๆ นี่คมนะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ ขนาดผมแยกไว้ดีๆ แล้ว ยังมีตัวน้อยอยู่นี่ เห็นบ่ มันเป็นเหยื่อของเขาเก่า เห็นบ่ เพราะว่าผมแยกไว้ดีๆ แล้ว เห็นบ่ ฮอยกัดหัวกันนะครับ สาเหตุก็คือย่ามแยกมันกระโดดมานะครับพี่น้องโดดซ้ำลงในกระมังที่แยกไว้นะครับย่ามมันจับขึ้นมานะครับมันก็ได้ติดมานำตัวน้อยๆนะครับ นี่ตัวหนึ่งนะครับ มันก็ได้บ่เสมอปานใด นะครับ แต่ว่าส่วนมากก็เสมอนะพี่น้องนี่ วิธีการเนาะก็คือ เราต้องคัดบ่อนั่นนะครับนี่บ่อนี่ บ่อตะบาทหาที่ตังที่สมควรแยกมันมีมูลมันมูลแล้วนะครับ มันเริ่มที่มูลแล้วบ่อนี่เห็นบ่นี่ เห็นมีหน่อยมีใหญ่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่น้อยใหญ่หลายเลยเนี่ยแตกต่างกันเลยเนี่ย เราต้องแยกออกได้บ่นี่พี่น้อง จับตัวใหญ่แยกไปไว้พูน นะครับ ตัวน้อยก็เอาไว้หมองเก้านะครับเราจับตัวใหญ่ไป ตัว2 บาทนะครับ ไปตัวละบาทหาที่ตังเอาไปเฮ็ดเอาไปไว้พุ่น บ่โดนมันก็ใหญ่บ่ล่ะใหญ่เป็นตัวละ2 บาทเขา จำหน่ายให้ FC ตัวละ2 บาทนะครับ แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่สภาพ ร่างกายของกบหน่อยนะครับ คันไว้โดนๆก็อาจเลื่อนขึ้นเป็น3 บาทก็ได้นะครับตัวใหญ่กินเงี้ยหลายนะครับช่วงนี้กำลังกินเงี้ยนะครับ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อ ปลูกต้นตะไคร้แล้ว อย่าลืมซับตะไคร้แล้วพี่น้อง กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพื่อนว่าสวัสดีครับ